สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาแจกโค้ดทางด้านของความฝันของซาต้าอีกแล้วนะครับผมซึ่งความฝันของซาต้าตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าว่าอะไรว่าอะไรครับผมก็คือแจกแบบไม่จำกัดนะครับผมไม่ใช่ไม่จำกัดก็คือประมาณห้าถึงหกสิบโค้ดนะครับแจกทุกโค้ดนะครับคลิปนี้นะ อี พี สองนะครับผมซึ่งแจกทุกโค้ดไปเลยนะก็อย่าลืมไปใส่กันนะครับตรงกดรับนะวันละสามนะครับผมก็จะใส่เป็นเสียงเพลงให้นะครับผมก็อย่าลืมไปดูกันมีทุกโค้ดนะครับผมประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ โค้ดนะครับผมพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับผมนี่ก็ประมาณนี้เลย สี่สิบเอ็ด โค้ดเนี่ยเยอะป่ะอ่าประมาณนี้จะสไลด์ไปเรื่อยๆนะครับผมก็เทพนิยายก่อนแก้วน้ำอะไรก็ว่ากันไปนะโอเคอย่าลืมไปใส่กันสำหรับคนที่ยังไม่ได้นี่ครับผม โอเคครับ ก็จะทำจนกว่าสิ้นสุดกิจกรรมนะครับ ผมว่าโค้ดเยอะมากบางคนก็คือยังไม่ได้นะครับผมสิ้นสุดกิจกรรมวันที่ สิบห้า นะครับผมก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมก็ชิวๆเลยใส่ได้วันละ สาม ครั้งเท่านั้นนะครับผมขาดเหลืออะไรก็มาดู คลิปก่อนหน้านี้แจกทางด้านของจอยเกมนั้น เจ็ดสิบ code แบบรัวๆไปเลยนะครับผมอย่างเดียวเลยนะ อ่า ประมาณนี้เลยเส้นทางความฝันของซาต้านะครับผมก็อย่าลืม เข้ามาทำกันเยอะๆนะครับผมก็แจกทางด้านของ อ่าสกินฟรีนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลย อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับผม